เพื่อน เอฟ ซี ซื้อไอ้นี่มา ซื้อไอ้ชุบเออะไรมังคุดมาเพื่อนซีห้ากิโลร้อยนะมันน่าผลไม้เนาะ ก็น่ากินนะนะ เยอะนะเพื่อนซีห้ากิโลมันก็ได้เยอะอยู่นะ ไปกินด้วยกันเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เพื่อนๆ เอฟ ซี เราลองจะทำคอคอหมูน้ำตกครับเพื่อน เอฟ ซี เอาหมูสามชั้นมามาอบเอานะ เอาหมูสามชั้นอบเอาแล้วใส่น้ำมันนึงแล้วก็อบใส่ปิดฝาไว้ก่อนนะให้มันสุกก่อนเพื่อนซีเขาถ้าปกติก็จะย่างใช่ไหม แต่เราย่างใช่ไหมคอหมูน้ำตกแต่นี่เราอบ เรามาอบเอานะเพื่อน เอฟ ซี หมูสามชั้น อบให้มันสุกก่อนไปทำคอหมูน้ำตก อยากกินเพื่อนซีเรียบ ทำเลย หมูเริ่มสุกแล้ว ข้างเพื่อนซี จนกว่าน้ำมันแห้งหมดนะเพื่อนซี แบบนี้เลย ปิดอีกรอบนึงนะเพื่อนซี คอน้ำตกก็ไม่ยากนะเพื่อนซีก็ จะถ่ายเพื่อนซีดูแค่นี้นะคะแล้วถ้าหมูสุกแล้วเราก็ไปหั่นหั่นเป็นชิ้นนะเพื่อนซีแล้วเราก็ใส่ ใส่พริกป่นนะเพื่อนซี ผักชีฝรั่งที่มันยาวๆเพื่อนซีผักชีฝรั่งหอมหอมหัวใหญ่นะเพื่อนซีหอมหัวใหญ่มะนาวข้าวคั่ว แค่นี้เพื่อนซี มะนาวข้าวคั่ว หอมหัวใหญ่ แล้วก็ปรุงรสนะเพื่อนซีแล้วก็บีบมะนาวใส่ แต่ชอบรสไหนก็เอารสนั้นเพื่อนซีก็ได้เป็นคอหมูย่างแล้วง่ายๆค่ะ เพื่อนเราซีลองมาทำดูนะปกติหมูก็ต้องย่างแต่เราเอามาอบเอาในกระทะเคลือบเอามันก็จะง่ายนะครับเพื่อนซี เนี่ยง่ายๆ เดี๋ยวตอนปรุงเสร็จก็จะให้เพื่อนซีดูอีกรอบนะคะเราจะไปหั่นหมูหั่นหมูเสร็จแล้วเราก็ ใส่หอมหัวใหญ่ ใส่พริกป่น ใส่ข้าวคั่ว ใส่ผักชีฝรั่งนะเพื่อนซี แล้วก็เราปรุงรสใส่มะนาวใส่ชูรสใส่อะไรแต่เราจะชอบนะเพื่อนซีเอารสจัดรสแบบไหนก็ว่ากันไป ตอนนี้ถ่ายเพื่อนซีดูตอนที่ปรุงแล้วนะคะ เพราะว่าฝนจะตกแล้ว เนี่ยเพื่อนซีมันสุกเลยไหมมันปกเป๊กปกเป๊ก หมูเป็นหมูสามชั้นเราเอาแค่นี้ก็พอเพื่อนซี เอาทางนี้มาทางนี้หน่อยให้มันสุกแห้งหน่อย มันเป็นหมูสามชั้นเพื่อนซี ง่ายๆ ไหม ปิดมันแป๊บนึงมันกระเด็น สีเห็นไหมมันแห้ง อืมมันมันออกแล้วเพื่อนสี ปิดแก๊สก่อนเพื่อนสี ประมาณนี้เพื่อนสีเดี๋ยวเราก็ไปเจอกันตอนปรุงอีกรอบนึงนะคะ โอ้ร้อน นี่เพื่อนสี ก็ใส่ในหม้อนี้เลย หม้อนี้นะคะเพื่อนสี มีหอมหัวใหญ่มีเอ่อ ชีฝรั่งนะเพื่อนสีลงไปเลย ลงไปเลยค่ะ เอาลงไปเลย แล้วก็จะมีเอ่อ โอ้ปิดลมก่อนเพื่อนสี แรงมากเลย โทษด้วยนะคะเยอะๆวันนี้ก็ไปล้าง นี่ไม่ได้ก่อนไปล้างหรอก ไปล้าง นี่เราก็จะมาใส่ข้าวคั่วครับเพื่อนสีข้าวคั่ว แต่เราแต่เราชอบเพื่อนซีเราใส่มากใส่น้อยนี่ใส่สองช้อนมีช้อนหนึ่งช้อนกาแฟ ก็มีมะนาวนะครับพี่น้อง ใส่มะนาวด้วย เสียงประตูเพื่อนซี ฝนมันจะมาเหรอ มาให้เพื่อนซีเห็นหน้านะเพราะว่า ไม่ได้อาบน้ำแต่งตัวอะไรเลยทำข้าวก่อนเพราะฝนมันจะมาแล้ว โอ้มันเป็นเยพึ่งเลย นี่ค่ะใส่มะนาวไป แล้วใส่แค่สามชิ้นมาเพื่อสีเดียวเผื่อมัน เปรี้ยวมาก อืม สีข้าวเพื่อสี จะใส่ พริกป่นนะคะเพื่อสี ต้องใส่เยอะเรามีพริกทอดอยู่แล้ว พริกป่นแค่ช้อน สองช้อนพอแล้ว เพราะว่าถ้ามันเผ็ดมากมันแก้ไม่ได้เราเราเอา เราเอาพริกพริกพริกทอดดีกว่าเพื่อสีมันจะอร่อยกว่าโอ้ ค่ะเราใส่ผงนัวเข้าไป ง่ายค่ะ ใส่นิดๆเห็นหน้าเพื่อสี ใส่น้ำปลานิดเดียวนะครับเพื่อสีเพราะว่าสับปะรดมันจะเค็มนะครับเพื่อสีอย่าใส่เยอะนะคะ ครึ่งครึ่งเนี่ยช้อนเล็กๆพอแล้วค่ะแล้วคนเลยพี่น้อง เพื่อสีคน แล้วก็ต้องชิมดูว่ามันเป็นยังไง เราก็ขยำนี้แล้วเพื่อสี ถุงมือ แบบนี้เลย เดี๋ยวเราค่อยปรุงรสเอา ง่ายๆ อย่างแบบนี้นะคะ เดี๋ยวไปชิมดูว่ามันเป็นยังไง ง่ายดีเราใส่ถุงมือเอา นี่ค่ะพี่น้องทำอย่างนี้แหละง่ายๆต้องชิมก่อนนะคะ ออกรสชาติไหน อืม อร่อยมากเพื่อนซี แซ่บเลย นี่ค่ะ คอหมูน้ำตกเราเอาหมูสามชั้นมาอบเอานะคะเพื่อนซี ประมาณนี้นะคะเพื่อนซี มากินข้าวกันเด้อพี่น้องเด้อ ก็จะขอลาไปก่อนแล้วนะคะฝากเพื่อนซีฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติดตามมาด้วยนะคะพี่น้อง จะได้เป็นกำลังใจทำ อี พี หน้าต่อไปค่ะ ขอให้เพื่อนซีพี่น้องทุกคนจงมีแต่ความสุขความเจริญก็ร่ำรวยไปทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ